นี่ต้นตั๊กแตนนะคะทุกคน ก็มาดูกันนะคะ
พี่น้อยเคยเข้าป่ากับเพื่อนอะไปเก็บอะ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย เดี๋ยวมันก็แตก
นี่ไงหญ้าเอ็นยืด
ไปใจหมดเลย
ถูกไหมหมวยจะได้ถูกแบบ
ข้าวเหนียว จิ้ม
น้ำตาล
ใช่
Ça modifie pas l'alcool, hein.
คุณนะ
Ah,
คุณนายเอนั่งตำส้มตำ
ouais, voilà.
ดู ถ้าตำส้มตำ
Et la une qu'on a fait deux fois, là.
ถ้าตำส้มตำ วันนี้มีแม่ครัวมาสองคน มาแต่ปารีส แล้ว
Eh, tu vas pas trouver le coca
ก็นี่
Tu vas pas trouver le coca.
พี่หมวยมาชิมเลยพี่น้อย กินเปลืองอะ
Avec le coca.
Hein? Le gâteau.
อร่อย
ใช่เอาไหม
ไม่อิ่มแล้ว
Tu veux pas goûter ça,
อันนี้
เดี๋ยวกิน
Ah bon? Rien à dire, hein. Et ben non, l'année dernière, il est décédé.
เขาไม่มีลูกเอกเลย
Il vit une maison, il y a à côté quatre appartements. C'est sa femme. Il veut
ไม่เสียเวลาไง
แม่ผมจะไปไหน
อะไรพี่กบโอ้ยอะไรอะไรพี่ออน
Comme ça, il n'y a pas trop de goût.
ฉันไม่กิน
Hein? C'est pas
เพชรบอกว่าของนางเท่านี้นะคะทุกคน
ไม่รู้เรื่องเลย
นางบอกของนางเท่านี้นะคะ เหี่ยวด้วย ของนางเหี่ยวมาก